สวัสดีคร
อันันี้ไม่มีของน้าแล้วเนี่ย
บ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้เราอยู่ที่
ทำแม่
ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรธรการค้าสาขาบ้านโนนแดงตำบลหนองตึงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ ช่วงจะปิดร้านครับ พนักงานของเราก็เร่งนับตังค์กันนะ เคลียร์เงินในเก๊ะ ว่าตรงกับยอดที่ขายได้หรือเปล่าอ้าวอู้มีเงินเหลือ <laughs> อันนี้ยอดเยอะไหม
เก้า
หมื่นสาม
หมื่นสามร้อยหรือสามพัน
สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็ถือว่าโอครับผมเนาะเนี่ยโอเค
อยู่ไม่เหมือนกันสักรอบ
ถือว่าโอเคครับวันนี้
เอาบอกมาดิ
วันนี้รับหน้าที่โดยโดนัทแล้วก็ นุนุ่นครับนะฮะดูแล ดูแลร้านวันนี้
อันไหน
โดนัทและนุนุ่นครับ ดูแลร้านถูกดีของพวกเรา หรือว่าพรุ่งนี้ทุกทุกวันนี้ได้หมื่นกว่าบาททุกวันใช่ไหม พยักหน้าคืออะไรไม่ใช่ลูกหมาพยักหน้าต้องทำพูดดิ
ได้หมื่นกว่าทุกวัน
ได้หมื่นกว่าทุกวันเนี่ย เจ๊โซมมาวันนี้ครับน่าจะไม่สบายที่น่าไม่สบาย
เลย
นะฮะ ก็
จากอันนี้
หมื่นกว่าบาททุกๆวัน
รู้พี่ของนี่ไง
ยอดน่าจะ ดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่า
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะดีขึ้นเรื่อยๆ นี่ฮะ สินค้า เคยเคยถามมาก่อนสินค้าที่ไม่มา ที่หายไปอะไรดีเด็ด มาไหม
เด็ดเด็ดเด็ดหาย
หายไปเลย
หายนะ
ดีเด็ดหายไปในระบบใช่ไหม
มี
แต่ก่อนดีเด็ดนี่ก็คือจะมาคู่กับรสดีพี่น้อง ดีเด็ดเป็นของบริษัทตะวันแดงทำขึ้นมาเองเนาะ
ดีเด็ด ดีเด็ด
แบบของ
แล้วก็ตอนนี้ดีเด็ดหายแล้วฮะ
มีอยู่ มี มีอยู่ค่ะ
อ่ะ
ประมาณน้อย
วนนี้แล้วครับ พี่น้องบรรยากาศ
ประมาณ
ร้านของพวกเรา ก็จะประมาณนี้พี่น้องเรื่องของยอดขาย
ใช่ไหมเออ
ถามพนักงานแล้วว่า ช่วงนี้จะ ยอดดีขึ้น อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
นี่อะไรนี้
อยู่
ห้าร้อยไม่ของ
เออเบิกมาแล้ว
อะไรได้เลยเนาะ
ถามพี่นันเด้อ
มี
ที่ไปวะที่ไปวะ
มีค่ะ ห้าร้อยหนึ่งพันพันสอง
ที่เบิกมาวันก่อนน่ะลืมลืมลืมบอกเมื่อกี้
อืม
ก็ช่วงนี้ถือว่ายอดดีก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับว่าช่วงที่เป็นการเก็บเกี่ยว พืชผลทางการเกษตรชุมชนของเราก็เป็นข้าวใช่ไหมครับเนาะ ช่วงที่เกี่ยวข้าวก็น่าจะยอดจะดีขึ้นเพราะว่าพี่น้องเรา มีการนำข้าวไปขายก็มีตังใช้สอยเนาะ มีตังจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เป็นช่วงต้นเดือนด้วยครับเนาะ ต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนมาตั้งแต่ที่หนึ่งมาก็แตะหมื่นกว่าบาททุกวันนะฮะ ผมว่ามันมันไม่น่าจะเกินนี้ครับพี่น้องยอดขายหรือว่าวอลลุ่มในการขายของเราก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นบาท ต้นๆหรือปลายๆนะฮะอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทกว่าๆน่าจะเป็นปกติแค่นี้นะครับเนาะดูไปแล้วหลังจากที่เราเปิดขายมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับพี่น้อง ก็ไม่มียอดทะลุปงทะลุเป้าเหมือนเขาหรอกก็ได้ประมาณนี้แหละ <coughs> เรื่อยๆนะ ก็ยังดีครับผมเนาะเอ้า มีอะไรมาใหม่นี่ทำไมมีที่วาง
เยอะค่ะมันเยอะ
ไม่มีที่วางเลยพี่น้องดูครับ สินค้ามาเยอะเกิน ดูครับ
เออ
ขนมปัง ขนมมาเยอะเกินป่ะบริษัทเดียวกันมานั่นเลย
เดี๋ยวนั่นถูกไหม
ฮะ บริษัทไหนนี่
อันนั้นนั่นแหละบิงโก้อะไร
มิโก้
เขาลงให้เพิ่มบ่
มันจะปีใหม่ไงก็เลยลงของให้เพิ่ม
อ๋อมันจะปีใหม่เขาลงของให้เพิ่มอันนี้เป็นอะไร สังขยาเอ้ยสังขยาก็น่ากินมากเลย เดี๋ยวซื้อเลยซื้อนี่
โอ้ยโอ้ย
จะเป็นไรฮะ
อร่อย
ยิงยิง อร่อยบ่ สังขยามาเบิลใช่ไหม มาเบิล สังขยามาเบิลนะฮะพนักงานขายไม่เล่นมุกกับเราเลย อ่ะ <laughs>
แล้วพี่อยู่ไหนวะ
ก็สองทุ่มตรงแล้วพี่น้องวันนี้ยอดขายอยู่ที่หมื่นสามพันครับแล้วก็ร้านเราดูคับแคบไปเลยเพราะว่าสินค้ามาเยอะมากๆครับพี่น้องนะฮะทางขนมนมเนยเนี่ย เขาบอกว่าร้านเราขายดีนะฮะขนมนี่ลงมาไม่เคยได้ครบรอบของวันถัดไปหรือรอบถัดไปที่ขนมหรือว่า ถัดไปผมจะหมดก่อน
หนึ่งเจ็ดห้าเออหนึ่งเจ็ดแปดห้า
นะฮะขายดี ขายดีจริงๆว่างั้น
หนึ่งศูนย์แปด
ขนมครับผมขนมปงขนมปัง
เจ็ด
ขายดีครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
แล้วก็ขนมหลายๆอย่างครับ
หนึ่งสองแปด
ขนมขบเคี้ยวนี่ถือว่าเยอะจริงๆเนี่ย เชลนี้ขนมทั้งหมดครับพี่น้องเนี่ยฮะ
แปดสาม
แถวนี้คือแต่ขนมเลยนะฮะ
หนึ่งสาม
ร้านนี้ขนมขายดีว่างั้น
ห้าหกเจ็ด
นะ ก็
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
พามาชมบรรยากาศครับนานๆอ่าได้ชมที
หนึ่งหนึ่งหก
แต่ก่อนได้ชมบ่อยทุกวันแต่ช่วงนี้ก็
แปดหกศูนย์
อาจากสองสามวันครั้งครับที่ได้ชมบรรยากาศ
เก้าศูนย์หนึ่ง
โว้
เจ็ดไม่เป็น
เยอะขนาดนั้นเลยนะ ใหญ่นั้นเลยนะ
ที่วันที่สี่ที่เด็กที่เป็นตลอด
เอาบ่
ของมันเนี่ย
ไม่เอาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับวันนี้ดีของเราแล้วเลยดี
แต่เป็นห้าสิบห้านะคะ
ตอนนี้ยังไม่ลงตัวใช่ไหม
ไม่เหมือนเธอนั่นเลยเธอเราหนูเนี่ย
ไม่ตั้งใจหน่อยแล้วจะปิดร้านมากแล้ว
ไม่ทำอ่ะไม่ต้องเรียน
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ก็ไม่ได้เขียนวันที่ของ
ใช่เดี๋ยวมันที่ด้วยมันจะหลงสี่ใบ
นี่ของยายติ๋มนี่ไงสี่ใบ
ของยี่ติ๋มอ่ะเออนี่แหละ
จ่ายแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะเก้าพันกว่า
พนักงานพวกเราก็จะมีปัญหาเรื่องของต้องขายของด้วยของถูกดีแล้วมีร้านสองใช่ไหมโดนัท อีกหน้าที่คืออะไรนะนุ่น
ช่างไ
ช่างไม้ครับนะครับรับซื้อไม้ครับพี่น้องเราซื้อไม้ ต้องวิ่งไปช่างไม้ได้มาขายของนะครับ ไม่ได้จ้างนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันนะครับพี่น้อง นั่งจิ้มโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ย ให้ขายของขายหมูขายไก่ด้วย
อันนี้ใครช่าง
แล้วก็ ไปช่างไม้พี่น้องเนาะรับซื้อไม้เบญจพรรณด้วยครับที่ลานพวกเราเนาะ
มันนานไม่ลง
แล้วก็มาขายถูกดีมีมาตรฐานครับ เนี่ยพี่น้องก็ประมาณนี้แหละ
มันไม่ใช่เลย
ก็ถือว่าให้ญาติพี่น้องให้ลูกหลานไม่ได้มาทำงานด้วยกัน แล้วก็ได้เรียนรู้
มันจะโดน อะของใครวะ
เรื่องของการค้าขาย เรียนรู้เรื่องของประสบการณ์ ในการดำรงชีวิตต่อไป
ไปช่างไปทะเบียนสองพันกว่าตั้งแต่ปีหกสามอ่ะ
อาจจะเป็นแนวทาง ในอนาคต
มันลบข้อมูลไม่ได้ก็งงมากเลย
ให้เป็นแนวทางในการ
ว่าลบทะเบียนของที่เคยขายอะแต่มันลบไม่ได้นอกจากจะปีทะเบียน
ทำมาหากินในอนาคตครับพวกเราไม่แน่ครับออกไปอาจจะไม่ต้องไปทำร้านถูกดี
ปีสามไม่
อาจจะยกเลิกสัญญาทำเอง
แต่
มันก็ไม่แน่พี่น้องเนาะเรื่องแบบนี้
ไม่แต่มันไม่ใช่น้ำหนักมันดิ
ให้ลูกๆหลานๆได้
แบบน้ำหนักช่างอ่ะ
มันมันตั้งแต่ปีหก
มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองกับร้านพวกเราด้วย
ไม่ใช่ มันเป็นอันที่เคยช่างไว้
ได้เงินด้วย
โอ้โหปีหกสามไงมัน
เนาะ ได้เงินด้วยได้ความรู้ด้วยครับพี่น้องเนาะ
ว่าเราช่าง
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับอ่ะ
น้ำหนักของมันคืออะไร
พอแล้วพอแล้ว
ไม่รู้ แต่ก็ไม่น้ำหนักอยู่นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ
ของปีหกสามเนี่ย
นี่ฟิว